สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจ๊โหน่งลูกอีสานได้มาทำบุญกับพระที่บ้านนะคะ ก็จะมาขออโหสิกรรมและขอพรขอ อ่าความศักดิ์สิทธิ์กับคุณแม่นะคะ อ่า กราบก่อนนะคะ
บาปใส่ตีน อืม แล้วละบาปละกรรม
ขอ อ่า อโหสิกรรมกับแม่ก็คือว่า อ่าสิ่งใดที่ลูก อ่า เว้าบ่ดีกับแม่ สิ่งใดที่ลูกเว้าบ่ดีกับแม่ จะเสียงดัง ตะโกนดัง แหกปาก ทุกสิ่งทุกอย่าง จะด้วยตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม วันนี้ ลูกขอ อ่ามาขอละบาปรับโทษกับแม่
เออกราบคารวะ
ขออโหสิกรรมมากับอ่าคารวะแม่ อ่าให้แม่นี่ ละบาปรับโทษให้ลูกแด่และอีกอย่างหนึ่ง ลูกบ่ได้ตั้งใจ สิ่งที่เฮ็ดไป เพราะว่าแม่ก็หูบ่ค่อยดีแม่นบ่ล่ะลูกก็เลยเว้าเสียงดังนำแหน่ บัดนี้มื้อนี้เป็นมื้อดีที่ลูกจะ มาเฮ็ดบุญเข้าพรรษาถือโอกาสแล้วมันก็เป็นวันพระใหญ่เนาะ
เออขอขมากรรม
ก็เลยมาขอขมากรรมกับแม่ สาธุ
ยายเป็นบาปเป็นกรรม
อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม
อืม
บัดนี้หนูขอพรกับแม่เด้ออ่ะ
เอาเป็นอีแต่แม่ละบาปละกรรมให้แล้วสิ่งที่ผิดหยัง ที่ถูกถูกผิดพลาดไปหยังแม่อโหสิกรรมให้แล้วบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม ต่อแต่ไปไปนี้ ให้ลูกมีความสุขความเจริญปรารถนาอันใดก็ให้สำเร็จ <coughs> ในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงเป็นสักขีพยานว่าข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ลูกแล้วให้ลูกทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองปรารถนาอันใดขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จทางโลกกับทางธรรมอืมก็พอแล้วแม่ก็พอใจ
สาธุ
อืม
บัดนี้
การฆ่า
ก็ แม่ก็เอานี่ไปพ่อหนูยกให้แม่เออขอกรรม
การคารวะนี่บ่แม่นไปคารวะคนตายเด้คนสดๆนี่แหละได้บุญหลายที่สุด
อืม
สิเฮ็ดหยังสิได้บุญเท่าเฮ็ดนำพ่อนำแม่ บ่มีผู้ใดสิมามีสูงสุดกว่าพ่อกับแม่ในโลกนี้แม่อภัยให้แล้วคือคือได้บุญไปโลด พรหยังก็บ่พอพอทอนพ่อทอนแม่ในโลกมันเว้าเลยนะ
ขอให้หนูค้าขายเจริญรุ่งเรือง
อืม พรพ่อพรแม่นี่
รวยรวยรวยนะแม่เด้อรวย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 
พรพ่อพรแม่นี่เป็นพรอันประเสริฐ
รวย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 
ให้ ให้เบิดกรรมเบิดเวรเบิดหนี้เบิด
จ้า
สินกันเบิดแล้วกับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
ให้รวยรวยนับมือมีแต่มือรวยรวย จ้า
ประสบผลสำเร็จ
เฮ็ดหยังไก่เจริญรุ่งเรืองสุขภาพหนูแข็งแรง
ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม อืม ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งเบิดทั้งมวลตั้งจิตตั้งใจ
จ้า
<coughs> ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดบุญนำแม่
อืม
จะไปเฮ็ด นำผู้ใดสิบเทื่อก็บ่เท่ามาให้แม่กินเทื่อหนึ่ง ก็ ไปให้ข้าววัดที่วัด ร้อยครั้งก็ไม่เท่าไม่ให้แม่กินหนึ่งจานจะบอกให้
สา
อืมผู้ใดอยากได้บุญมาเฮ็ดโลดยามมีชีวิตแม่ปลดบาปปลดกรรมให้ลูกได้เด้อจะบอกให้เด้อถึงแม่สิบ่ศักดิ์สิทธิ์อิหยังก็ช่างมันศักศักดิ์สิทธิ์เฉพาะลูกตัวเอง
ธุ
สิว่าสิศักดิ์สิทธิ์มาไส บ่ศักดิ์สิทธิ์มาศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกเต้าเฮาเลี้ยงมา มาคารวะเป็นหนี้แม่อยู่ว่าแต่ในท้องพู้นแต่ละคน
จ้า
เออเป็นหนี้มาแต่ในท้องพู้น
หนูก็ หนูก็ขอให้แม่นี่อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานโดนๆอยู่เป็นเสาหลักของลูกนะแม่เด้อ
แม่ก็อยากอยู่เบิ่งลูก
อ่าอยู่เป็นเสาหลักอยู่โดนๆบ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอกแต่หนูอยากให้แม่อยู่โดนๆ นะเป็นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกก็ปฏิบัติธรรมอยู่นี่ล่ะอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่พึ่งพาอาศัยของลูกหลาน
แม่สิอยู่
เป็นเสาหลักของลูกหลานของครอบครัวของต้นตระกูลเฮา
แม่สิอยู่เห็นความสำเร็จของลูกเบิดทุกคน
สาธุ
ลูกทุกคนจะให้มั่งมีดีได้ผู้ใดบ่มาคารวะก็รับกรรมไปบ่เป็นหยังเด้บ่แม่บ่ได้ว่าหยัง อันใดสิสู้พ่อแม่เพิ่นเว้าว่า หาบหนักยังมีบ่งปงมีพ่อมีแม่มีชีวิตอยู่หาบหนักมีบ่อนปลง พ่อแม่ตายไปแล้วบ่ได้มีบ่อนคารวะบ่มีผู้ใดรับบาปละโทษให้ได้คือต้องมีรับกรรมต่อไปอีกเด้อคนเฮาอีหลีเด้พ่อแม่สอนไว้ว่าพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไปคารวะพ่อแม่เพิ่นเอิ้นหาบหนักมีบ่อนปลง แล้วสิ่งที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาใดก็สำเร็จสำเร็จคือพรแม่คือพรอันประเสริฐ ผู้ใดอยากได้บุญมาเฮ็ดเอาโลดยามแม่มีชีวิตนี่
สาธุ
ยามแม่ตายแล้วสิเฮ็ดบุญหาอีแม่ก่อนน้า เสียใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่สิได้ เอาอยากได้หยังมาอยากได้หยังมาให้แม่กินเอามาให้โลดยามแม่มีชีวิตนี่ บ่แม่นตายแล้วสิเฮ็ดบุญหาเลาทานหาเลาดอก จักมันสิได้หรือบ่ได้แล้วตอนนั้น ตายแล้วเด้ คันอยากให้กินก็มาห้าบาทสิบบาทก็ได้บ่มีเงินจักบาทก็ได้ มากราบมาคารวะขอบุญขอคุณ พ่อแม่เลี้ยงมาคันบ่มีพ่อแม่เลี้ยง แล้วบัดนี้ สิใหญ่บ่ อยู่ในท้องมันเก้าเดือนพู้นออกมาแม่หาเลี้ยงหาส่งหาเรียนให้จนได้เรียน จนได้ทำงานทำการ หันหั่งมีดีได้ขึ้นมาให้คิดฮอดแม่แด่เท่านั้นล่ะ ฝากบอกทุกคนทุกคน ให้คิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อบ่แม่นว่าวันเกิดนี่ไปเลี้ยงแต่เพื่อนเพื่อนเลี้ยงแต่หมู่เด้อันอีเฒ่านั่งอยู่เรือนนี่เขาเอามาให้กินเนี่ยสิได้บุญหลายกว่าไปเลี้ยงคนเลี้ยงเหล่าหมู่ในงานพุ่นเด้สิบอกให้มันซ้ำแม่เป็นดุเปิดดวงให้ให้ลูกได้สิบอกให้ ซ้ำเปิดดวงให้ลูกเปิด ให้ไปหากินหาอยู่ให้ไปพ้อคนมีบุญมีศีลมีธรรม ไปเจอคนมีบุญมีศีลมีธรรมแล้วก็สิได้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้ คันบ่ให้มาขอขมาแม่ซะก่อน ขอขมาแม่ซะก่อนขอพรนำแม่ซะก่อนก็ลำบากใจเด้จะบอกให้เมื่อวานนี้ออดมันก็มาคารวะนั่นนี่มาว่า แม่ยังมีชีวิตอยู่พวกโตยังมีโอกาสที่สิรวยได้อยู่ อ่ามีโอกาสที่สิรวยได้อยู่เพราะแม่เป็นผู้ปลดกรรมให้ลูกได้
เพราะว่าหยังตอนนี้ยังมีแม่ให้ปลดกรรมอยู่แม่นบ่
เออ
คันผู้เขาบ่มีพ่อมีแม่เดะบัดนี้เขาสิเฮ็ดจั่งใด
เขา เฮ็ดบุญให้ไปให้แม่นี่ ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เด้อสิบอกให้
อืม ดังนั้นผู้ใดที่มีพ่อมีแม่ก็ต้องมาคารวะพ่อแม่ ขอละบาปละโทษ ขออโหสิกรรม
อืม
ขอ แล้วก็ขอพรจากแม่จั่งซี้บ่
อืม อืมสิไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา เบิดเป็นร้อยล้านพันล้านก็บ่ท้อเอาข้าวมาให้แม่กินจานหนึ่งนะสิบอกให้ นี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อของแม่ให้จำไว้ลูกทุกคนก็ได้ให้คิดฮอดพ่อฮอดแม่คันบ่มีพ่อมีแม่เจ้าของสิใหญ่ปานนี้บ่คันหั่งคันมีคันร่ำคันรวยมา ให้มาหาแม่หามาหาพ่อแล้วสิเจริญไปเรื่อยๆเด้บ่แม่นร่ำรวยแล้วสิบ่ถิ่มพ่อถิ่มแม่ก็บ่เจริญไปหน้าเด้คนสิบอกให้ แม่อยู่เพื่อลูกอยากเห็นความสำเร็จของลูก
อืม
บ่อยากเว้าหยังให้ลูกเสียใจบางเทื่อเฮาเครียดอยู่เฮาก็บ่ว่าหยังเฮาบ่ว่าเออย้านแต่ลูก
อ่ะ
สัพเพติโยวิวันสันตุความจังไรทั้งปวงจงบำราดไป <coughs> สัพพะโลคาวินาศสันตุโลกทั้งหลายโลกทั้งหลายของปวง <coughs> สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาโลกทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ลูกของข้าพเจ้าสุขีที่คายโกภวาขอให้ลูกของข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนสุขกายสบายใจคอยสบประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาใดก็ขอให้ ได้ตามที่ปรารถนาไว้
สาธุ
อนุโมทนาบุญสาธุ
คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ